สวัสดีค่ะทุกคนพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ วันนี้พามาดูลูกเทพนม เทพนมเหลือแค่นี้นะคะ ทุกคนเหลือ2ตัวใช่ไหม
เหลือสองตัว
ชุดนี้นะคะ ชุดประมาณ1ปีเหลือ2ตัว แล้วก็ชุดประมาณ
เหลือสองตัว ตัวผู้ตัวตัวเมียตัวด้วยนะเนี่ย
นู่นแล้วชุดประมาณปี
อะไร
อันนี้ปีกว่าอันนู้นปีหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อะไร
ลูกเทพนมอ่ะ
ไหนไม่มีมีสองตัวนี้
อ้าวเหลือแค่2ตัวเหรอ
ใช่เหลือสองตัวสุดท้าย
จริงนี่
ใช่
ตัวผู้ตัวตัวเมียตัว
คาดว่าตัวเมียตัวผู้
ทรงดีด้วยนะคะทุกคน
แต่คาดว่าตัวนี้ตัวเมีย คาดว่านะ
คาดว่าเอาไปใส่กรงแขวนไว้ก่อนเผื่อน้องจะปล่อยเสียงให้ทุกคนได้ยินนะคะ เพราะว่ามีคนยังถามหาลูกเทพนมหลายคนนะคะ แต่ลูกเทพนมนั้นตัวเมียมันจะไม่ได้ยินเสียงนะทุกคน มันจะได้ยินเสียงเฉพาะตัวผู้นะคะ ก็เลยช่วงที่แล้วตัวเมียเราก็จะบอกเลยว่าถ้าใครรับตัวเมียก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะ
เอาตรงไหน
ขายราคาเท่ากัน
ใส่ตรงไหนแล้วเนี่ย
กรงไหนได้ กรงบ้านนู้นเยอะแยะ เอาไหมเดี๋ยวหนูเดินไปเอาให้ไหมนะกรงข้างล่างก่อนก็ได้นะ
ไหน
นะใบหนึ่งนะ
ไม่มีอาหารไม่มีน้ำ
ก็เดี๋ยวไปเติมน้ำเติมอาหารให้ทีหลังได้ อ่ะถืออยู่งั้นแหละลูกถืออยู่งั้นแหละลูก กรงของพี่เด่นหรือของพี่ถึกนะใบนั้นอะ เดี๋ยวไปอยู่บ้านนู้นนะคะ เอาไปเช็คเสียงให้ลูกค้าท่านใดที่สนใจเทพนมนะคะ สายเทพนมนะ เพราะว่าน้อง2ตัวนี้เราไม่รู้ว่ายกปีกหรือเปล่า แต่ที่ลูกค้าซื้อไปชุดแรกๆเมื่อ3ปีที่แล้วยกปีกแล้วนะคะ
นกเปรียวนะครับ เปรียวมาก เปรียวมาก
เปียวตรงไหนอะเนี่ย น้อง อายุปีกว่าๆนะคะ ทุกคนเชื่องนะไม่เปียว พี่อ้วนพูดไปอย่างนั้นแหละ โอเค ทรงสวยนะคะ หนูเองหนูก็ดูไม่ออกแล้วแหละว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ สายเทพนม นะคะ พ่อเป็นนกต่อเทพนมแม่เป็นนกต่อนะคะ สายเทพนมป่าทั้งคู่ ปีมีเปอร์เซ็นต์ไม่ยกปีกนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาเป็นเลือดป่านะคะ ต้องเช็คอีกทีนึง ต้องเช็คกันระยะยาวนะคะ โอเคค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ
หลังจากนั้นนะคะ พี่อ้วนก็ให้อาหารนกทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยเลยค่ะ หนูก็ถ่ายคลิปต่อไปเรื่อยเลยนะคะ ก็ลืมไปเลยค่ะว่าเอาลูกเทพนมแยกกรงไว้นะคะทุกคน
ใดๆคือลืมถือลูกกลับบ้านนะคะ <laughs> กลับมาเอาลูก ลูกไม่มีน้ำไม่มีอาหารนะคะ เดี๋ยวเอาลูกกลับไปไว้บ้านนะ ทรงสวยนะคะ ทุกคน ชุดนี้พี่อ้วนบอกว่าเป็นตัวผู้1ตัว ตัวเมีย1ตัวนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ อ่ะคุณพ่อ
น้ำก็ไม่มี
น้ำก็ไม่มีให้กิน อาหารก็ไม่มีให้ลืมมาอีกต่างหาก